หนีเงิน500เพื่อมากินขนมนะครับโอ้ยอมเด็กๆเลยครับแสดงว่าหิวขนมมากกว่าหิวเงิน
สวัสดีค่ะ
พี่อ๋อเซ็งเลย
น้อง
เซ็งเลย
น้อง
โอ้ถ้าได้เงิน 500 นี่ไปซื้อได้หลายกว่านี้เด้
น้องๆโดนเรียกกินนมนะ
โอ้ยกำลังต่อแถวให้เงินแสดงว่าเอางี้ดีกว่า
อ
กำลังนับ
ลำเสร็จถึงได้เงินนะครับตอนนี้เมื่อกี้จะให้เงินสักหน่อย
ไม่มั่นใจละ
ไม่มั่นใจละ ไม่มั่นใจละกินขนม
ตัดพอแล้วนะครับตัดพอแล้ว
ตัดพอแล้วครับเมื่อกี้พี่อ๋อจะจ่ายเงินนะครับคนละ500
โอ้โห
เห็นขนมวิ่งมาก่อนเลย เป็นอัน
เงินกับบสน
ว่าลำเสร็จค่อยเอาตังค์แล้วกัน
โอเคนะครับเราลำเสร็จเข้าใจเนาะ
ไม่เป็นไรครับเด็กๆก็ต้องหิวขนมก่อนเนาะไม่รู้
อันนี้กี่คนนี่กี่คนที่มาลำ
ยังกำลังนับอยู่
อ๋อ
กำลังนับอยู่กำลังนับอยู่
นี่เด้อผู้หนึ่งนะ
กำลังนับอยู่
อันนี้น้ำนี่
ไม่รู้กำลังนับอยู่
เอาต้องให้
มึงเอาตังค์มาจ่ายดิ
เอา ก็ต้องให้คนเดียวเอง บ่ได้บ่ซ้ำนี่
500เป็นค่าโดนัทลอง
ยินบ่บ่ได้บ่ซ้ำนี่
ไปอิ่มยังไปนับใหม่ไปนับใหม่เร็ว
อู้ลอยเลยเว้ยอู้บ่แต่หนูเว้านี่ลอยเลยเว้ย
ยัง
นี่ตั้ง500มากินนมดีกว่าใช่ไหม
งงเลยยอมเลย
มันไม่มีชุดให้นุ่งเพราะว่าเสื้อชีมันตัวน้อยมันมีหลม
มีเงิน500มาเอาขนมคนละ
เอาผู้นั้นผู้เสือผู้คือหมูนะจ้างอยู่บ่นะ
จ้างโอ้นั่นเนี่ยลูกกูด้วยน่ะ
เออขนาดจ้างปะ
จ้างไหมเนาะ
ลูกพี่อ๋อซื้อ
ให้หลายกูมูหรือให้หน่อยกูมู
ให้หลายกูมู
ลูกพี่อ๋อซื้ออย่างคะน้องยัง
แล้วก่อนมาแน่
นี่นะครับเติมพลังก่อนนะครับทีมนายลำ
ตู้เขาเอาไป
นางลำของเรานะครับ
เลยตู้ลำก่อนกัน
สวัสดี129คนนะครับ
ฮะ ไม่รู้แต่บอกแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ใหม่เดี๋ยวเราเคลียร์ใหม่
กินโดนัทกันกินน้ำ
ตอนนี้เดี๋ยวเรานับใหม่เดี๋ยวนับใหม่
รออันนั้นอันนี้อีกสองคนตองกับ
อันนี้จ่ายไหมนี่ คนนี้จ่ายไหม
คนนี้นางรำ ครูต้องจ่ายครับครูต้องจ่ายครูต้องจ่าย
โอ้ ต้องจ่ายถูกกว่านะ
ครับ ถูกกว่า
50พอ50 บาทพอ
ฮะ
ผมจะหักหัวคิวอยู่ผมจะเอาค่าลำโพงอยู่
ใช่
พูดเล่นเด้อครับพูดเล่นเด้อ ถ้าจ่าย 2,000 นี่จะชาร์จให้ทุกวันนะครับถ้าไม่จ่ายนี่จะไม่ชาร์จให้เหมือนวันนั้นน่ะแบดเบิร์ด ค่อยเบ้าเล่นเด้ออย่ามาด่าหมาก็ได้พูดหยอกนะครับพูดหยอกนะครับ
เดี๋ยวเขาตอบมาในคอมเมนต์นะเนาะนิวเนาะอ่านให้หน่อยนิว
เลยคะ
ไม่กล้าให้คอยเด้อนี่
น้องๆกำลังกินนมกันอยู่เติมพลังกันอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปลำ
เออคนอยาก
เอาอย่างนี้นะครับ
ทยอยออกมาแล้วนะคะ นี่ใครอิ่มแล้วก็ทยอยออกมา ทานน้ำกันหรือยังน้องเบน เบนเอ้ยพาน้องทานน้ำดื่มน้ำยัง เอ้าไม่กินน้ำเหรอ
ถอยมาแล้วก็มีใครบ้างเอาแต่
ต่อแถวต่อแถว
เอาแถวที่สองด้วย
เริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่ พี่อ๋อเริ่มใหม่ค่ะ
ห้ามนะห้ามใคร
ไอ้ชี้ได้ต่อแถวนี้
ห้ามใครเอาไปไหนแล้วนะ
เอาแถวเขาอยู่นี่ต่อแถวรับเงินนะครับนี่ต่อแถวรับเงินนะครับเข้าก่อนนะครับได้เปรียบนะครับ
เอาพี่อ๋อรวมคนได้แล้วนะคะ
อ๋อต่อแถวเฉย
เริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่ต่อแถวรับเงิน
ได้คนหนึ่งเราจะแบ่งส่วนแบ่งจาก 500เหลือ400นะครับ
400นอกจากนั้นก็มาให้ผมนะครับไปมันนะ
ไม่ออกนะครับเราจะได้ทุกคนนะครับเราจะได้ทุกคนเราจะไม่ คือให้ได้รำทุกคนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 พี่ต่อยไปไหนโอ้โหเข้าแถว19 20
โน่นอีกคนนึง
เดี๋ยว
นี่ก็อยู่ในแก๊งเหรอ
เนี่ย
เงินทองไม่รั่วไหลไปไหน
ทำไม
ลูกพี่อ๋อ
อยู่นี่หมด เอาแล้ว
พี่อ๋อนะครับรับงานเอง
โอ้ย
วันนี้นะพิเศษกว่าทุกวันนะครับมีลูกชายของพี่อ๋อนะครับมาลำด้วยนะพี่น้องนะ
นี่ไงเสื้อที่ไม่เหมือนเพื่อนนี่นะคะ
คนนี้นะฮะนะคนนี้นะฮะ คนนี้นะฮะ
ซื้ออย่างน้อง
นี่นะฮะนี่คนนี้นะฮะ
ลูกชายพี่อ๋อนะคะ
ไม่
หนูชื่อน้องอะไรชื่ออะไรนะครับ
ได้เตรียมเสื้อผ้ามานะครับนะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา
ภูฐาน ภูผา
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวนับ
ฮะ
ภูฐาน
ภูฐาน น้องภูฐานนะคะลูกชายพี่อ๋อนะคะ
ทองไม่รั่วไหลครับเงินทองไม่รั่วไหล
นี่
รอใครรอย่าเชี่ย
อ่ะนับ 1 2
น้อง
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
งานมาเองแล้วก็ให้ลูกชาย รำไปด้วยนะครับ
เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะ
วันนี้รู้สึกจะขวาง
23
ขวางเพื่อนแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
เอาของมาเลย
ไปเอามาเลยไปใส่ชุดมาเลย มีชุดยัง
คนไหน
ไม่มี ไม่มีมางานแรกเอาเงินงานแรกไปซื้อชุด มาเข้ามา
น้องเขาจะอายเปล่า
มาเข้าเลย เท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
22เหรอ
22ท่านนะคะ ที่จะได้รับ
ไปเข้าแถวรอครับลูกไปเข้าแถวรอครับไปเข้าแถวรอครับคนไหนลำสวยอยู่หน้าเลยนะครับน้ำมนต์อยู่หน้านะลูกลำสวยๆอยู่หน้าครับ
รางวัลพิเศษวันนี้
โอ้ยงานข่าวน้ำมนต์อีกแล้วเด้
พี่ก็ลำสวยแต่พี่
ไปลำตู
ไป เรียง5 แถว5 แถว5 คน5 แถวไปดูไป
โอ้น้ำมนต์
ไปจัดแถวรอเต็มที่
นี่น้องๆจะรำนะคะ20กว่าท่านนะคะ22คนละ500จ้ะ
โอ้ยคนละหล่อดีนายโอ้
ค่ะ 22คนคนละ500นะคะ
พี่เลย โอ้ยตาย
ย่าพาไหว้แล้ว
เออนั่นแหละ
วันนี้มีพิเศษก็คือมีนายลำใหญ่เข้ามา นายลำใหญ่เข้ามา3คนนะคะโจ้กกอกบ่าวต้อยกกอกแล้วก็ นกน้อยกกอกเนาะน้องภูฐานนะคะ22คนผู้ชาย10ผู้หญิง12ย่าอีก1ครูฝึกอีก1นะคะ แก๊งจำปาเราแก๊งใหญ่มากเลยค่ะอยู่ตรงแตก กิ่งแตกก้านทุกวันทุกวันนะคะ
เอาเข็มขัดมาให้ยืมนะเข็มขัดเฮ้
รอความพร้อมนะคะ คนนี้น้องเลหลานคุณยายรองค่ะ
สามรอบสามรอบ
เมสามรอบ คนนี้น้องเบ้นหลานคุณยายอุ่นนะคะ นี่โจ้สตูดิโอนะคะนี่คุณยายให้กำลังใจอยู่ข้างๆนี้นะคะ มาแล้ว
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
โอ้ยเสียดาย สัมภาษณ์ประชา ตอนนั้นมันไม่ไป เสียดายมากเลย เคยยิ้มไง
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละเมนทินนี่ กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยละละนา นอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าบ่ายผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เอวลงไปเอวลงได้ โอ้อีกรอบเนี่ย
คุณตาชาญมันนั่งยิ้มอยู่ข้างหน้าข้างหลังนั่นนะคะ คุณตาชาญ คุณตาชาญไม่ให้กำลังใจหลาน ตามาหยอกน้ำหลานแม่